สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เมื่อสักครู่ไปเติมน้ำมันมานะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ไปเติมบางจาก บี ยี่สิบ เอส มานะครับ ที่ระนองวันนี้ราคาลิตรละ สิบแปดจุด หนึ่งเก้า สตางค์นะ สิบแปด บาทนิดๆ อ่าไม่ใช่ครับ สิบเก้า ครับ สิบเก้าจุดหนึ่งแปด นะ นี่นะราคา สิบเก้าจุดหนึ่งแปด บาทนะ ผมก็เติมมาเต็มถังนะครับ หลังจาก ถังก่อนนะ เติมมาล่าสุดเมื่อประมาณ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะ วันนี้ก็ สิบแปด มีนาขับมาเกือบเดือนนะ เพิ่งจะหมดไฟเตือนขึ้นเลยนะครับ ได้ แปดร้อย อ่ะ เก้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ก็เติมกลับไปได้นะ ทั้งหมดก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ราคาที่จังหวัดระนองนะ หนึ่งพันสามร้อย บาท นี่นะครับ ก็คือหัวจ่ายมันตัดตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กว่านะ แต่เขาอัดไปจนถึงคอถังเลย จนแบบสุดๆไปเลยรอบนี้อัด อัดเยอะมากครับ อัดจนเป็น หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนนะ ก็ได้ หกสิบเจ็ด ลิตรนะฮะ หกสิบเจ็ด ลิตร คราวนี้มา พูดถึงอัตราสิ้นเปลืองกันบ้างนะ หกสิบเจ็ด ลิตร หกสิบเจ็ด ลิตรกับ อ่า เก้าร้อยแปดสิบ แปดสิบสอง กิโลเมตรเนี่ย มันตกอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะ ผมก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าคิดเป็นบาทต่อกิโลเมตรก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม บาทต่อกิโลเมตรนะ โดยประมาณ อันนี้คร่าวๆนะ ประมาณคร่าวๆ ไม่อย่าง หนึ่งจุดสาม บาทนี่ผมไม่ได้คำนวณนะ อันนี้ไม่ ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขครับ อันนี้คือคำนวณในใจของเมื่อกี้นะครับ สดๆร้อนๆ หนึ่งจุดสาม บาทต่อกิโลเมตร สำหรับน้ำมันถังนี้นะ ผมก็ใช้ขับอยู่ ที่จังหวัดระนองนะ มีขนของ ใส่ ดินใส่อะไรอย่างเงี้ย ไปบางทีไปซื้อดินมาหรือว่าไปซื้อปุ๋ยมา แต่ไม่ได้เยอะนะ ก็ทุกประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย กิโลกรัม ก็บ่อยครับ เพราะว่าขับคันนี้เข้าเมืองไปทุกของบ่อย แล้วก็ อ่า บรรทุกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เยอะ แต่บรรทุกหลายๆเที่ยวก็หลายกิโลเมตรอยู่เหมือนกัน ก็คือไปกลับระนอง อ่า บ้านผมกับในเมืองเนี่ย ไป ห้าสิบ กลับ ห้าสิบ นะ เหมือนที่ผมเติมน้ำมันมาเมื่อกี้นะ เต็มถังมานะ กลับมาถึงบ้าน สี่สิบเก้า กิโลเมตร นี่คือเติมเต็มถังมาจากในเมืองนะ แล้วก็ขับกลับมาที่บ้าน ก็ปกติผมเข้าเมืองผมก็ไปกลับก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณ ก็บรรทุกของซื้อนู่นซื้อนี่ก็หลายรอบนะ มีซื้อข้าวสงข้าวสาร ซื้อปุ๋ย มีซื้อ อุปกรณ์ต่างๆนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะผมก็ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการรดน้ำนะทั้งปาล์มทั้ง พืชที่ผมปลูกต้นไม้ที่ผมปลูกนะหลายๆชนิดนะผมก็รดน้ำก็ ใช้งานอยู่ง่ายๆก็คือใช้งานอยู่ในตัวเมืองระนองนะเดือนหนึ่งเต็มๆนะกว่าจะหมดถังนะครับก็ได้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตรจริงๆคือถ้า เราเติมไม่อัดเนี่ยมันก็อยู่เลขมันก็สวยอยู่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะแต่พอดีผมไม่แน่ใจว่าถังก่อนเขาอัดหรือเปล่าก็รู้สึกว่าจะอัดแต่เหมือนไม่อัดอัดไม่เยอะเท่าถังนี้นะก็คือ อาจจะอัดไปสัก สามสี่สิบบาทประมาณนี้แต่ถังนี้อัดเกือบร้อยนะ จาก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะเป็น หนึ่งพันสามร้อย อัดไปแปดสิบบาทนะ ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสอะไรใช้งานได้ปกติผมก็เติม บี ยี่สิบ ตลอด รถผมเป็นสี่ประตูนะขับเคลื่อนสองล้อยกสูง Prerunner นะ ได้อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะใครที่กำลังศึกษาเรื่อง Hilux Revo อยู่นะแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อยากรู้อัตราสิ้นเปลืองก็ก็ลองเทียบเทียบกันดูนะหลายๆรุ่นนะเพราะปัจจุบันนี้ก็มีรถหลายๆรุ่นเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะนะทั้ง คู่แข่งโดยตรงก็เป็น Isuzu D-Max นะ All New หนึ่งจุดเก้า อันนั้นก็ประหยัดมากนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นของ อีกค่ายอื่นๆนะก็จะลดหลั่นลงมานิดนึงนะแต่ก็จะได้เรื่องของสมรรถนะอย่างอื่นมาแทนนะ แต่ถ้าเรื่องประหยัดนี่ก็ ต้องยกให้ D-Max กับ Revo นะครับยืนยืนอันดับต้นๆ เรื่องความประหยัดนะแล้วก็ การ ความคงทนการบำรุงรักษาอะไรนะง่ายนะ คันนี้นะผมใช้มาตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมาทำรีวิวหลังจากใช้งานมาหนึ่งปีนะว่า ทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างแล้วก็เรื่องการบำรุงรักษาผมเก็บบิลได้หมดแต่ผมจะมาเปิด บิลให้ดูทุกรอบที่ผม เข้าใช้บริการที่ศูนย์มานะว่าหนึ่งปีเนี่ย ผมจ่ายให้ศูนย์ไปเท่าไหร่แล้วในการบำรุงรักษานะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะถ้าทำคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเพราะว่าผมใช้รถเยอะเหมือนกันนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ใช้รถเยอะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะเยอะมากนะ แล้วก็ ในเรื่องของปัญหาเนี่ยผม ไม่เจอนะหลังจากที่ผมซื้อรถรีโว่คันนี้มาปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยไม่มีเลยผมใช้มาหนึ่งปีเนี่ยไม่เจอปัญหาอะไรแต่ยังมีแบบสิ่งที่เรา อยากให้มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวก็ทำให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเรื่องน้ำมันนะ ช่วงนี้ บี ยี่สิบ นะครับ หาเติมยากขึ้นนะเพราะว่าหลายๆปั๊มนะถอด บี ยี่สิบ ออกแล้วก็นำ บี สิบ เข้ามาจำหน่ายแทนนะอาจจะเป็นเพราะว่า น้ำมัน บี สิบ เนี่ยมันรองรับรถได้ หลายรุ่นมากกว่านะก็เป็นไปได้นะ ส่วน บี ยี่สิบ เนี่ยมันรองรับได้น้อยกว่านะรถรุ่นเก่าๆเขาก็ไม่รองรับนะแล้วก็บางคนก็ไม่กล้าใช้นะ แต่ถ้าเป็น บี สิบ เนี่ยอย่างเช่นของ Toyota เนี่ยรองรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะ ซึ่งก็ หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยก็ เป็นยุคของ Hilux Hero นะ เก่ามากนะเก่าถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็เรียกเก่ากึกนะ Hilux Hero นะหนึ่งเก้าแปดเก้านะสมัยนั้นนี่คือเก่ามากนะ ก็ลองคิดดูนะว่า Toyota เนี่ยรถ Hilux ของ Toyota เนี่ยรองรับน้ำมัน บี สิบ มาตั้งแต่สมัยนั้นนะปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะ ซึ่งนานมากนะ แล้วในปัจจุบันนะก็จะมีหลายๆคนนะเข้าใจผิดอยู่ว่าน้ำมันดีเซลปกติที่เราเติมเนี่ยมันคือดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมก็ต้องขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าน้ำมันดีเซลที่ท่านเติมอยู่เนี่ย มันไม่ได้เป็นดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหลายปีมากแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้เป็น เริ่มเริ่มเริ่มแรกเลยนะเป็นดีเซลแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันปาล์ม สองเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า บี สอง นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยก็ปรับนะเป็นดีเซล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมันปาล์มไบโอดีเซล ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า บี ห้า นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะ ก็ใช้ น้ำมันดีเซล เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มไบโอดีเซลนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า บี เจ็ด นะเป็นน้ำมันพื้นฐานนะใช้ บี เจ็ด นี่มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะเป็นน้ำมันพื้นฐาน โดยที่ ที่หัวจ่ายเขาจะเขียนนะว่าเป็น บี เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันธรรมดาหรือว่าพรีเมียมนะก็จะมีคำว่า บี เจ็ด ควบควบคู่อยู่นะผมสังเกต เกือบทุกปั๊มก็จะมีนะที่เท่าที่เห็นมานะ บางคนไม่ได้สังเกตมันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆนิดนึงนะฮะว่า บี เจ็ด บางคนยังคิดว่าน้ำมันดีเซลพรีเมียมหรือน้ำมัน อ่า V-Power ดีเซลเป็นน้ำมันดีเซล แท้แบบส่วนผสมเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่นะน้ำมันดีเซลปัจจุบันคือประเทศไทยใช้เป็น บี เจ็ด เป็นน้ำมันพื้นฐานนะครับแล้วก็ในอนาคต อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะปรับเปลี่ยนนะจาก บี เจ็ด ก็จะปรับเป็น บี สิบ เป็นน้ำมันพื้นฐานนะ ซึ่งก็ใช้งานได้กับรถ เรียกว่าเกือบทุกรุ่นเลยว่ะครับถ้าเป็น บี สิบ เพราะว่า น้ำมันปกติที่เราเติมอยู่มันก็ บี เจ็ด แล้วเพิ่มมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะเป็น บี สิบ ผมว่าการใช้งานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวไว้ผมทำคลิป บี สิบ นะ ด้วยเจ้ารถ Hilux Vigo นะเพราะว่า Hilux Vigo เนี่ยผมไว้ขับอยู่แถวบ้านนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ปั๊ม พี ที ใกล้ๆบ้านผมเนี่ย ก่อนหน้านี้คือเขามีดีเซลกับ บี ยี่สิบ นะล่าสุดเขาถอด บี ยี่สิบ ออกแล้วนะผมเพิ่งเห็นวันนี้นะถอด บี ยี่สิบ ออกแล้วนะเหลือเป็น บี สิบ กับดีเซลนะ ซึ่งต่อไปผมก็คิดว่าคงต้องเติม บี สิบ นะเพราะว่า บี ยี่สิบ เขาถอดออกแล้วผมก็ขี้เกียจขับไปเติมในเมืองนะครับหรือไม่อาจจะ เวลาเข้าเมืองก็อาจจะซื้อใส่แกลลอนมาเติมนะสำหรับ บี ยี่สิบ ถ้าถามถึง B20 ตอนนี้นะครับหาเติมไม่ได้เลยนะครับเนื่องจาก B20 ตอนนี้ราคาสูงนะครับแล้วก็ไม่ จุดจำหน่ายนะครับจุดจุดแบ่งปันนะไม่ได้นำมาให้เราได้แบ่งได้ได้ใช้นะก็คือต้องรอ รอสักพักใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวก็ผมก็รอใช้ B100 อยู่เพราะว่า Hilux Vigo ผมใช้ B100 มาเต็มๆหนึ่งปีเต็มๆนะก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้ดีประหยัดมากนะแต่ตอนนี้คือ B20 เนี่ยถูกมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะสำหรับ B20 ตอนนี้ผมว่า คุณไปลองได้เลยนะครับลิตรละสิบแปดบาทราคาในกรุงเทพนะสิบแปดบาทนะ ออกต่างจังหวัดก็มีสิบเก้านิดๆนะครับผมอยู่ระนองสิบเก้าบาทสิบแปดสตางค์นะ ซึ่งคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยสิบแปดบาทเนี่ยผมว่าราคามันถูกมากนะ รถคุณเนี่ยต่อให้เนี่ยผมขับเนี่ยกลับมาสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ลิตรละสิบแปดบาทอะ กิโลเมตรหนึ่งบาทนิดๆนะฮะไม่ถึงบาทสามด้วยซ้ำนะ ประมาณบาทอ่า หนึ่งจุดสอง บาทนะโดยประมาณนะถ้าถ้าคุณเติม B20 นะ ราคาสิบแปดบาทนิดๆเนี่ย ใครที่แบบเดินทางไกลช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าคุณจะได้เห็นตัวเงินที่ชัดเจนนะว่ามันประหยัดไปเยอะนะครับ จากเมื่อก่อนนะ ผมเติมเต็มถังคือผมขับเกือบหมดถังนะแล้วก็เติมเต็มถังเนี่ยมันรันมาให้ขับได้อีก หนึ่งพัน กับสามสิบสามกิโลเมตรนะ ซึ่งถังก่อนเนี่ย ตอนที่ผมเติมเต็มถังเนี่ยเขาอ่าเรือนไมล์ตัวรถเนี่ยเขาคำนวณให้ หนึ่งพันยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะผมก็ขับมาจนเกือบหมดถังนะ ก็ลองบวกบวกดูมันก็ใกล้เคียงมากนะใกล้เคียงมากกับที่รถตัวรถคำนวณให้นะแต่อาจจะได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูอีกทีตอนท้ายนะ เดี๋ยวผมเอาคลิปไปดูตอนท้ายทีผมทำคลิปตอนเติมน้ำมันอะไรพวกนี้ไว้นะเดี๋ยวก็เอามาต่อเติมให้ตอนท้ายนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญหลักๆนะก็มาพูดถึงเรื่องการเติมน้ำมัน อ่า Hilux Revo นะมาดูกันว่า ราคา B20 ประมาณนี้นะฮะรถมันประหยัดขนาดไหนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ